สำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ขอได้โปรดทราบว่าการศึกษาพระกรรมฐานขรรมดาท่านพุทธบริษัทศึกษากัรมาครบแล้วทุกอย่างคือหนึ่งมหาสติปัฏฐานสูตรศึกษาจบแล้วแล้วก็สอง กรรมฐานสี่สิบศึกษาจบแล้วการศึกษาจบเป็นการปริยัติที่ผ่านมาก็ถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายเป็นผู้มีกำไรอย่างยิ่งทั้งนี้เพราอะไรเพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานแบบนี้ขอประธานอภัย จะคิดว่าผมโอดไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้อดแต่ถ้ว่าถ้าจะหาสถานที่ศึกษาได้ยากอย่างยิ่งราะการที่จะรับฟังการอบรมสั่งสอนในกรรมฐานเั้องสองระการคือมหาปฏิปฐานนสูตรและกรรมฐานสี่สิบครบในประเทศเรายังมีอยู่ แต่ได้ว,ว่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนท่านสอนกันบ้างสอนกันครบแบบนี้ทำไมจึงสอนกันครบก็เพราะว่าผมเป็นคนไม่ปิดวิชาความรู้วิชาความรู้อันใดที่มีอยู่ที่องค์สมเดพระบรม,มครูทรงสอนมาถ้าผมรู้อะไรบ้างผมก็สอนทุกอย่าง ความจริงคำสอนนี้สอนให้ปฏิบัติตามสอนเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันความเข้าใจพลาดของบรรดาท่านพุทตรบริษัทและประโยคาวจรทั้งหลายเราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ศึกษาให้ครบถ้วนดีไม่ดีจะไปทำลายความดีของบุคคลอื่นเขาเข้าโดยคนบางท่าน ศึกษามาอย่างใดอย่างหนึง่งแล้วเราก็ศึกษาดโดยเฉพาะนน้อย,อยไม่ครบถ้วนถ้าหากว่าเขาปฏิบัติจะบอกว่าการปฏิบัติไม่เหมือนของเราเราก็จะหาว่าของเขาผิดบางทีก็ไปยกตัวว่าของฉันดีกว่าของเธอสู้ฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการทำลายความดีของตนคือเป็นความชั่วที่ห้าภัยอะไรไม่ได้ <c oughs> <c oughs> เอาการปฏิบัติเพื่อกรรมฐา,านจะปฏิบัติยังไงก็ตามมันต้องถูกทุกอย่างแต่ว่าจะถูกถึงระดับไหนเท่านั้นอารมณ์ใจของบุคคลท่านผู้น,นั้นจะสูงหรือว่าจะตำ่ำอย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ําภาษีเจริญ ท่านให้ภาวนาว่าสัมมาระหังบางคนบอกว่าของฉันเนี่ยพุโทโธดีกว่าสัมมาระหังสู้ฉันไม่ได้แต่พวกนณะนั้นก็อาจจะบอกว่าสัมมาระหังของฉันน่ะดีกว่าพุโทโธของเธอสู้ฉันไม่ได้บางจำบางท่านก็นบอกว่าพุโทโธก็ดีสัมมาระหังก็ดีไม่ทันสมัยสู้ยุบหนอพองหนอไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นถ้า <c oughs> หากว่าท่านนั่งหลายไปผู้รับฟังท่านจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเราไม่สาืารหรือไม่ศึกษากันให้ครบเราก็คงจะคิดว่าไม่ใครก็ใครต้องผิดกันฝ่ายหนึ่งถ้าเราศึกษากันให้ครบจริงๆก็เห็นว่าการใช้ทั้งสามแบบและแบบอื่นก็ไม่มีใครผิด <c oughs> ทั้นี้เพราะอะไรเพราะว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานสัมมาหังดูในทีวิโสบทตน้นก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานยุบหนอพองหนอเอาคำเฉพาะคำมายุบหนอพองหนออันนี้ไปนอนาปานุสติกรรมฐานแต่รมใจของท่านอาจจะใช้ในด้านวิปัสสนาญาณอีกก็ได้ สำหรับที่วัดปากน้ำหลวงพ่อวัดปากน้ำสอนว่าจงเพ่งดวงภายในอกดวงแก้วภายในอกนี่ถ้าเราไม่ถัศสายครบเราก็จะคิดว่านี่ยุ่งแล้วดวงแก้วในอกนี่มันไม่มีสอนแบบนี้น่ากลัวจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เพราะว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านโดนมาแล้วผมเคยได้ฟัง ความจริงคำว่าดวงแก้วจัดเป็นแสงสว่างก็เป็นอาโลกสินแต่ว่าศัพที่ท่านใช้นะให้ใช้ฟังง่ายๆเท่านั้นถ้าบอกว่าอาโลกสินมันก็ชักยุ่งก็เลยไปเบ่งกันว่าก,กสินเป็นของวิเศษประของกว่าของอื่นและความจริงกรรมฐานทุกองมีคุณค่าเท่ากันนี่เป็นอันว่าถ้าเราศึกษากันให้ดีแล้วก็พิจารณาลักษณะแะกรกัน หรือว่านิมิตที่ท่านปฏิบัติเราก็อนุโลมเข้ามาได้ในกรรมฐานสี่สิบไม่มีอะไรผิดหรือว่าในมาหาสติปัฏฐานนสูตรความจริงพื้นฐานใหญ่คือกรรมฐานสี่ิย่อมเป็นเครื่องรับรองกรรมฐานทั้งหมดนี่การศึกษาถ้าหาวาเราศึกษากันไม่ครบก็เคยได้ยินบ่อยๆว่าทำอย่างนั้นไม่ดีสู้อย่างนี้ไม่ได้ ออยยังนี้น่าสลดใจนี่จึงให้การศึกษาให้ท่านนหลายให้ครบเมื่อครบแล้วก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วยใช้ที่บาทสี่คือฉันทะความพอใจพอใจเพื่อจะตัดโละความโลภเพื่อราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง การแนะนําในการต่อไปนี้จะถือตัวบุคคลที่ปฏิบัติมาได้แล้วเป็นตัวอย่างความจริงผมอยากจะนําเอาข้อเอาบันทึกของท่านผู้ทรงคุณพิเศษในชาตินี้ไม่ใช่ชายก่อนแล้วก็ในระยะเร็วๆนี้ท้องถอยหลังไปประมาณไม่เกินสามสิบสี่สิบปี ท่านผู้นี้ปฏิบัติได้ถึงที่สุดของอารมณ์ที่ผมว่าถึงที่สุดของอารมณ์ไม่ใช่ผมพยากรณ์ <c oughs> อาเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งไปพบสมุดบันทึกของท่านเขาแล้วท่านผู้บันทึกก็ถึงกาลสมกาวาระไปแล้วกายของท่านไม่ได้เหลืออยู่บันทึกของท่าน ไม่ได้ประกาศแต่วไม่ไม่ได้พิมพ์ขายเป็นการบันทึกไว้ในสมัยที่ประพฤติปฏิบัติแล้วท่านผู้นั้นถ้าหากว่าบันทึกของท่านไม่ผิดผมก็คิดว่าไม่ผิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่จะทำบุคคลให้เข้าถึงจุดจบของพุทธศาสนา จริยาการปฏิบัติของท่านเป็นยังไงก็หากว่าท่านหลายไม่ลืมมหาปฏิปทานนนสูตรไม่ลืมกรรมฐา,านสี่สิทท่านท้งท่านหลายก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกันแต่ถ้ว่าสําหรับวันนี้ก็ <c oughs> จะไม่ขอนําอะไรมาพูดมากเพราะว่าการศึกษาศึกษากันมาครบแล้วแล้วข้อปลีกย่อยต่างๆก็ฟังกันมาจนชิน แ้วผมเองก็มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่าท่านพระโยคาวจรทั้งหลายในสำนักของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน <c oughs> ที่กำลังพูดอยู่นี้ก็มีมากท่านเลยกันที่มีอารมใจดีที่พงกล่าวว่ามีอารมใจดีก็เพราะมีจิตมุ่งมั่นในการตัดราคะความรักในเพศ มุ่งมั่นในการตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินมุ่งมั่นในการตัดโทสะหรือความโกรธความเย้ยบาดที่มีปรากฏในใจมุ่งมั่นที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปเคลื่นหน้ของโมหะเป็นอันว่าท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในสำนักของเรา ที่สืส่อสายในสำนักที่ฟังกันสี่เวลานี้ท่านที่ทรงอารมณ์ใจดีมีอยู่มาก <c oughs> ที่พผมบอกว่ามีอยู่มากกับพราะมีไม่หมดถ้ามีทั้งหมดแล้วก็วัดเราจะเยือกเย็นดีกว่านี้ในเวลานี้ก็มีมากอย่างเยือกเย็นเพื่อน,นัดนี้รู้สึกว่านักปฏิบัติทุกท่านทั้งมีสุสมันเนนุมา,ส,มาสุกุมาสิีกา ท่างก็มีจิตอยู่ในด้านของความดีมากบางท่านหรือว่าหลายท่านเจนววามีใจออกห่างจากราคะความรักโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมีอยู่มากทําตัวห่างออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่พ้นกระแส แต่ความจริงจะห่างออกไปสักเซนหนึ่งผมก็ยังชมว่าดีๆส่วนใหญ่นักปฏิบัติของเรานี้ดีตามนี้มีมากเป็นปริมาณสูงแต่ได้ว่าอย่าทาน,นงตนคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าดีเป็นผู้วิเศษเมื่อไร่เมื่อนั้นแหละกรรมใหญ่อันตรายใหญ่จะมาถึงท่านที่เราเรียกจะว่าความประมาท ขอจงพยายามคุมตนไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถนั่นก็คือทรงอิธิบาทสี่ให้ครบท้วนมีจรณะสิบห้าครบทวนเพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเหลือใช้มีบารมีสิบครบทวนเท่านี้ก็เหลือแล้ว ถ้าครบเสร็จแล้วอาการของความโลภไม่มีอาการของเธอติทาการทะเยอทยานในเพศที่ลักษณะการมคุณไม่มีอารมณ์ที่จะฝังไว้ในความโกรธไม่มีการที่จะย,ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นข้อเราก็ไม่มีที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเพียงได้เพียงรับฟังไม่เฉย ดีไม่ดีก็จําไว้เอาไว้เป็นเครื่องคมขู่คนอื่นถ้านงตนอดว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมในด้านปริยัติถ้าอารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเหลวไม่มีอะไรแดนที่จะไปก็คืออเวจีมหานรกหรือว่าโลกันตนรกดังนั้นท่านนันไลเมื่อได้ฟังมาแล้ว ศึกษามาแล้วก็ผงจงปฏิบัติตามเพื่อความละเราเห็นกันว่าคนของพวกเราทั้งหมดส่วนใหญ่ในสนักดีมากผมขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่คำว่าทั้งหมดเพราะผมย่อมรู้อาการจิตของบรรดาท่านทั้งหลายได้ <c oughs> ว่ารมใจของบุคคลใดมีจุดดำอยู่ตรงไหนบ้างบางทีไม่ดำแต่ในจิต มันออกมาข้างนอกก็มีแต่ส่วนที่ดีมีปริมาณสูงมากผมภูมิใจที่บรรดาท่านนันหลายพากันเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาเสนาอย่างน่าชมขอบรรดาท่านนันหลายจงรักษาความดีนีิไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มสำหรับพู้เราอยู่ในสำนักมีโอกาสมีความว่างมากมีการสนับมาก ผมจะขอนำตัวอย่างในบุคคลที่ปฏิบัติในสำนักของเราแต่ว่ามีการศึกษาน้อยมีภารกิจเนื่องในโรกีวิสัยมากแต่ว,ว่าเธอผู้นัน้นก็สามารถทรงความดีได้เป็นกรณีพิเศษบุคคลคนนี้ก็คือรัชนี ซึ่งมีอายุเพียง25ปีรับคำสอนของผมจากหนึ่งทกรุงเทพในช่วงระยะเพียงปีเศษปีเศษนี่นก็คือเดือนละครั้งบางเดือนเธอก็ไม่ได้มารับฟังแต่ว่าเวลานี้เธอสามารถจะฝึกมโนยิธิไปได้ทุกจุดแล้วก็ไปได้แบบแจ่มใส สามารถจะแก้ปัญหากำลังใจของตอนได้ทันทีในเมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับอารมณ์จิตในขณะที่ใช้มโนยมิธิเช่นเข้าไปในจุดสูงสุดถ้าบาังเอิญมีอารมณ์มัวเธอก็ถอยหลังออกตั้งอารมณ์ใหม่ทำใจเพียงแค่เดี๋ยวเดียวกลับเข้าไปใหม่ก็พบกับอารมณ์ห่องใส เด็กคนนี้มีอายุ25ปีมีสามีทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระปิ่นกล่าเป็นฝ่ายธุรการมีเด็กมีลูกเล็กๆสองคนที่ยกตัวอย่างนี้ไม่เห็ถือว่าดีกว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้นะท่านท่านหลายที่ไม่ทรงมยุโน,โนยิธิได้แต่ว่าสามารถทรงฌานสมาบัติทรงวิปัสสนาญาณได้อย่างดีก็ถมไป แต่ว่ายกตัวอย่างเห็นว่าคนที่มีภารกิจมากต้องมีสามีกําลังมีสามีมีหมดเล็กๆสองคนนอกจากโมโนมิธีแล้วกําลังใจด้านมีศัสนายานของเธอก็แจ่มใสามากนี่เธอทําได้ยังไงสามารถรู้จักการแบ่งเวลาได้ยังไงคนที่มีสามีมีพัญญามีภารกิจเพียงใด ท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีเรายิ่งสตรีที่มีบุตรกำลังเล็กๆลูก,ลกนี่พ่อแม่รักยิ่งกว่าดวงใจรักยิ่งกว่าตัวแต่ว่าเธอก็สามารถจะคลายความรักจากลูกเส้นได้อย่างเด็ดขาดทั้งนี้พราอะไรก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ประรบเรื่องการอยู่การตาย ได้มีเวลาคุายกันในเพนแล้วผมก็พยายามอธิบายถึงความเป็นมาแก่คนทุกคนทิ้งจริยาแห่งการปฏิบัติเที่ฟังไปฟังมาเที่ยร้องไห้ถามว่าร้องไห้ทำไมเด็กก็บอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ถามว่าการที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ เราโกรธใครเธ่บอกก็ไม่ได้โกรธถามว่าทําไมจึงไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เธอก็ตอบว่าโลกมันเป็นทุกข์มีความเบื่อหน่ายถามว่าไม่สงสารลูกสองคนเลยหรือว่าไม,ม่ไม่ห่วงเธอบอกรักเธอรักเธอสงสารลูกแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเบื่อหน่ายในโลกจริงๆเวลานี้จิตใจไม่ได้ติดอะไรทั้งหมด ไม่มีความต้องการแม่แต่ลูกสำหรับท่านที่เป็นพระเป็นขระพูชายถ้าไม่มีความเข้าใจในความรักลูกของสตรีแล้วก็ไปถามท่านสุภาพสตรีดูที่มีบทแล้วว่ามีความรู้สึกในลูกของตนเพียงใดท่านที่มีมีลูกลูกหญิงก็าตามลูกชายก็าตามนี่ท่านมีความรักมาก ยอมเสียทุกอย่างเพื่อลูกแม้แต่ชีวิตแต่ว่าเด็กเพียงแค่อายุยี่สิบห้าปีมีลูกเล็กๆอย่างละชนีเธอสามารถถอนลูกสองลูกสอนที่มาเสียบจิตเพื่อลมของความรักในลูกเส้นได้ไม่ต้องการอยู่ต่อไปเพื่อโลกกีวิสัยเพื่อเห็นโลกเป็นทุกข์ อารมณ์นี้มันเกิดจากอะไรอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกกันว่านิพิทายานแต่หากว่าเราจะไปเรียงลำดับในนิพิทายานในวิปัสสนาญาณเก้าไม่ถูกเพราะว่านิพิทายานตัวนี้เลยอารมณ์ในนิพิทายานเก้าที่กำลังศึกษา ว่าถ้าจิตของเราเข้าถึงนิสิทายานในในวิปัสสนาญาณเก้าที่กําลังศึกษาอารมณ์จิตดวงนั้นยังไม่ถึงสังขารุปเปกขายานเมื่อถึงสังขารุปเปกขายานคือวางเฉยในขันห้าดได้ก็ยังไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นการทรงตัวต้องใช้สัจจานุโรมิกยานอนุโรมในริยสัจ เมื่อใช้อย่างนี้แล้วก็ยังไม่เข้าถึงนิพิทาย,ยานโคราชนีอีกต้องตัดอารมณ์ให้เข้าถึงโคตรโูยานเมื่อเข้าถึงโคตรภูยานแล้วก็ยังไม่เท่าถึงอารมณ์นี้ต้องตัดต่อไปอีกนี่ผมไม่พูด <c oughs> ตัดต่อไปอีกจึงจะมีความหมดความไหลในลูกถึงเล็กๆเ,เสียได้นัน <c oughs> หาว่าเราจะหมุนเข้าไปดูว่า เด็กเพียงแค่ยุยี่สิบห้าปีมีภาระมากมีลูกเล็กมีสามีมีภารกิจที่จะต้องทำมีความเหน็ดเหนื่อยตลอดวันรุงขึ้นเชา้าก็จะต้องมีภาระในการประกอบกิจในครอบครัวหาหารให้สามีหาหารให้ตัวหาาหารให้บุตรน้อยให้ละคนในบ้าน แล้วก็ต้องรีบไปทํางานด้วยความเหน็ดเหนื่อยการไปทํางานก็ต้องกระทบกระทั่งอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างจากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนและที่เสมอตนและจากคนที่ต่ํากว่าตนมีฐานะต่ำกว่ตนเมื่อกลับไปบ้านแล้วก็ต้องพวักปวนในการเลี้ยงลูกครับในการเอาใจสามีและคนที่เนื่องในบ้านคนที่เนื่องถึงกัน ภาระใหญ่มีได้อย่างนี้ทำไมเธอจึงปฏิบัติได้อย่างนั้นถ้าเรายะมองกันไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเธอมีอธิบาตสี่ครบถ้วนมีฉันทะความพอใจในการส่งสินให้บริสุทธิ์แล้วก็มีการฉันทะความพอใจในการรู้คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และครูบาอาจารย์วิดามันดาเนื้อท่านผู้มีคุณมีฉันทะมีความพอใจในการเจริญสมถภาวนาให้มีกำลังยิ่งจึงกระทั่งได้มโนวิธิสามารถท่องเที่ยวไปสู่พบต่างๆได้ไม่จำกัดพบอย่างที่เขากล่าวกันว่าไม่มีแต่สิ่งที่มันมีเธอก็คนพบ และก็สาม,มารถพิสูจน์จิตของตนเองได้อยู่เสมอและแก้ไขาอารมณ์จิตได้โดยทันทีทันใดถ้าจิตนั้นมันเร็วสามขึ้นมานี่เป็นอะไรชันทะในที่บาทสี่เธอครบเพราะความพอใจวิทยะมีความเพียรบากบั่นไม่ทอ้อถอยจิตตะสนใจอยู่ยเป็นปกติเขียนว่าผมจะเดินทางไปไหนถ้าเธอสาม,มารถจะไปได้ ทั้งๆท,ที่มีลูกเล็กๆเธอก็ปล่อยไม่ห่วงพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำตลอดเวลาแล้วก็วิริยะความเพียรเธอมีอยู่เพียรทุกอย่างเพื่อความดีเกิดขึ้นจิตตะนะชันทะวิริยะจิตตะ มีทั้งความพอใจมีทั้งความเพียรมีทั้งการจดจ่อวิมังสาใช้ปรรัญญาไขควรหาความจริงเป็นนั้นว่าคำสอนที่เธอได้รับน้อยกว่าที่บรรดาท่านหลายรับมากคือเธอรับคำสอนจากผมจริงๆผมเข้าใจว่าไม่ถึงสองเปอร์เซนของบรรดาท่านหลายที่รับฟัง พราะเธอไม่มีโอากาสเพียงค้างเดือนหนึ่งในสมัยก่อนได้รับฟังเพียงครั้งเดียวอย่างดีก็มารับฟังสามวันถ้าตรงกันข้ามที่พวกเราฟังกันละว,วันละสีเที่ยวมีเทปสําหรับฟังมีหนังสือสําหรับดูแต่ว่าทั้งนี้ผมก็ไม่ได้ปรามาทพระบรรดาท่านนันหลายไม่มีความดีเพราะผมพูดแล้วว่าท่านนันหลายมีความดีไปที่หน้านส่าเเริน แล้วบางท่านเท่านั้นที่ยังมีกําลังใจอ่อนไปบ้างแต่ก็ยังมีส่วนด้านของความดีอยู่มากแม้แต่พระที่ตั้งใจบวชเพียงแค่ปรรษาเดียวเราก็เห็นได้ว่าการเสียสละของท่านทุกอย่างทำเพื่อบุญเพื่อกุศลอย่างนี้จัดว่าท่านทั้นหลายเข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จประทศผล เพราะนั้นว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการแนะนำบุคคลผู้ปฏิบัติเท่าถึงความดีเอาเป็นแค่เพียงรัชนีซึ่งเป็นเด็กซึ่งเป็นคณะที่เราเห็นเธอสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งสอนได้ถ้าหากว่ามีความสงสัยว่าเธอตั้งอารมณ์ไม่แบบใดเธอยังมีชีวิตอยู่ ก็พยายามถามเธอได้เพื่อเป็นการแก้ไขเรื่องความสงสัยของเราจะได้ทําจิตใจของเราให้เข้าถึงความดีเที่้มที่เธอกระทาแต่ก็อย่าลืมว่าพระของเราที่มีดีอยู่จึงกระทั่งเวลานี้ตั้งใจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียทั้งหมดไม่ปรารบความสุขที่อยู่ในโลก,กวิสัยก็มี สำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีอรมอย่างนี้ก็มีมากเป็นนั้นว่าส่วนใหญ่ของท่านมีใจก็ถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระพูทธมีพระภาควันนี้ไม่สอนอะไรเพียงที่เพียงพูดให้ฟังไว้เท่านี้เท่นั้นพระวิชาความรู้ที่รับไว้มันล้นแล้วแล้วต่อทีนี้ไปขขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วจงใช้หลักวิชาความรู้ในมหาสติปัฏฐานสูตร และในกรรมฐานสี่สิที่ได้รับฟังโจดจำไม่ได้ฝึกฝนกำลังใจของท่านจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี